สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official บรรยากาศยามค่ำค่ำค่ะ
มาแล้วกล้องพยาการใช่ กล้องพยาการใช่คือกล้องผู้ใด
กานต์ชัย
เอ้ยหากินง่ายครับเนาะ
บรรยากาศยามค่ำค่ำ
ญาติ
หลังเวทีค่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เพราะว่าเจ้าของเราบ่ทันมา
เดี๋ยวของมามาแต่ว่าส่งวิญญาณมานำ
แม่น <laughs> หลังที่สอง
โอ้ล่างสอง
เออ
มือเราสิมาแล้วเด้
มืออื่นมืออื่นหลังแรกมาเด้อสิรวมพลังกันเลยมืออื่นนี่
ดี บ่
ถ้าเบิ่งรถ
เขาสิมีแนวอยู่แนวกินของฝากก้อยบ่
โอ้ยยังว่าสิออกเพลงที่สองนี่นักร้องสิอยู่ฮอดเพลงที่สองบ่
จังว่านี่แล้ว
เขาบ่แห้งแล้ว
จังว่านี่แล้ว
เอ้ยอยากหัวจะอยากหัวเถอะ
บอกข่อยว่าอันเพลงหนึ่งออกมานี่เพลงแรกนี่ให้นมข้างหนึ่ง
เออ น่า เออ
เพลงที่สองอีกข้างหนึ่งข่อยว่าข่อยคือสิได้ข้างเดียวแล้วนมข้างที่สองเป็นนักร้องเป็นตะยังดอก
ยันบ่ฮอดยันบ่ฮอดอยู่
อุ้ยจะหายใจเท่านึงกับไปตะเหือดไปแล้ว
เออ
ก็จะได้เป่าดาวคือไกลหน่อยนี่ล่ะ
คลิปหนึ่งนี่ย่างไปคลิปหนึ่งกลับขึ้นมาได้มานั่งบีบก่อนแมันบ่
เออ เออ นั่งบีบขาหน่อยนะบีบ
อาการหนักเติบแล้วคนว่า
บีบบีบขา <laughs> เมื่อยบางเทื่อถ่ายคลิปไลฟ์ลืมลืมกินเขาน่ะ
การว่าบีบขาหน่อย เออ
นาแลเขาแลเขาแลปีปีอยู่เลยถามมาพอไปยังโอ้ยมึงไปหาตำหุงมาให้พ่อกินแหน่คนวะ
นั่น อืม เออเพิ่นหิว
อือหิวเขา
เสียพลังงานหลายถึงได้ย่างการที่ย่างทั้งย่างทั้งเว้าดิ
ว้ายบ่ว่าแล้ว เออ
ทั้งย่างทั้งเว้าพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับนี่ครับ
เออ เอออุ้ยเวลาออกคลิปนี่แข็งแรงนี่คือหยังนี่
เห็นบ่ เฮ็ดเฮ็ดกระปี้กระเป๋า
อุ้ย ลงคลิปมานี่เป็นตาไพ่ปอดให้
นั่นแล้ว
ตาเห็น ซี พี อาร์ นะปั๊มหัวใจ
อุ้ยกู
เป็นตายังหายยังวะ
ไอ้เอ้ยเจ้ากระเบิ่งไงเด้อคลิปนี้ลูกสาวเจ้าว่างสั่นล่ะ ผมบ่ได้ว่าเด้อผมต่อยไปน้ำมันซื่อ
กันยังว่าให้ไปฟังฟังเพลงเขาใส่ยังดีโมบ่ขึ้น
เออ
เดโม
เออใส่เพลงใส่
อู้ดีดีโม เอาใส่ดีโมพะนะ
ใส่เดโมบ่ขึ้นว่าจักมันดีโมจักมันเดโมละให้ฟังโอ้ขอละลุดน้ำมาสั่นนักร้องให้แจกกับบ่ถือว่า
เออ หลอดบ่น่าติ
เออหลอดโอ้ยโอ้ยบางนี่โอ้ยหลอดบ่น้อยสิแม่นักร้องหันใจบ่ทัน
แต่ว่า แต่ว่าบ่ว่าแล้วดอกมื้อนี้
ปานนั้นเจปานนั้นแย่ห้องฟันถาปันเพลงที่สองแต่เพลงแรกบ่ทันออกนี่นักร้องจักว่าอยู่ไสแล้วนักร้อง
เราไปเฮ็ดบุญอยู่บ้านเรา เออ
เออเบิ่งเพิ่นออกมาเบิ่งหน้าปกหน้าโปสเตอร์นั่น
นั่น
เอ้ยหน้าสมมาสันปานนั้นมาแต่งหน้าทนเกาหลี
ทนหยังซั่น
นั่นแหล้วหน้าทนเกาหลีแต่ว่าออกมาเฒ่าๆจ้ะว่า
เออ
โอ้ย
โอ้เนี่ย
เขามีหยังกัน
หยอกกันละทั้ง
อู้ ย
อุ้ยสุด
ยามึง
ไอ้น้องบิวตี้ครับพี่น้อง
สุดจังได๋
ปาด
ที่มันการเต้นให้หมู่อยู่ซั่น
อุ้ยเดี๋ยวกูบอกว่ากูแพ้ได้ป่ะ เว้ย
เอาพี่น้องครับพบกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ
คือนักมวยแม่แม่
เอา
ฮะ
คือนักมวยใส่สุด
โอ้ยตะลุดด่วนพุ่น
ไปครับพี่น้องเข้ามานี่
ไป
ไปหา <laughs> ไปหาเบื้องหลังเวทีเบื้องค่ะบ้าน คนมาหลายไป สวัสดีค่ะ เวที ยังไม่เสร็จ สถานที่ก็บ่กว้างปานใดเดะ ถ้าอ้อมสังกะสีแล้ว ป๊าด ป๊าดแม่เพิ่นมานอนท่าเลยพี่น้อง แม่เพิ่นมานอนท่าเลยค่ะ สุดยอดอีหลี
กับอาจารย์เสกสรรอาจารย์อะไร
ร้านค้า ร้านขายมีอยู่ในงานมีอยู่ประมาณห้าหกร้าน
ขอบคุณนะครับท่านสาธุชนที่มาสนับสนุน
เจ็ดร้านกับรถเข็นค่ะพี่น้อง
สอยดาวของวัดเทพสุรินทร์นะครับก็มีของกำนันติดไม้ติดมือ บุญกุศลครั้งนี้นะครับขอให้ กลับเข้าสู่ท่านทุกคนนะครับที่มาร่วมบุญกับทางวัดของเรานะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับที่มาถึงบริเวณงานแล้วนะครับก่อนที่จะ
นี่ทีมงานของเรา
นี้นะครับไปแวะมา งานสอยดาวยักษ์นะครับเพื่อสนับสนุนกิจกรรม
เหลือแต่ขึ้นไฟก็ใกล้สิแล้วล่ะค่ะ
ขอบพระคุณสาธุชนทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานแล้วก็แวะมาอุดหนุนนะครับงานสอยดาว มีรางวัลใหญ่ๆนะครับจักรยานยนต์นะครับราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดหมื่น
ฝั่งหนึ่งข้างนอกก็สิเป็นสอยดาว มีฮอด
ของรางวัลใหญ่สำหรับค่ำคืนนี้
รถมอเตอร์ไซค์ค่ะรางวัลใหญ่
ไม่มีการจับรางวัลหางเลขนะครับ ท่านเจอหมายเลขของมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็รับไปเลยครับรางวัลใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น ตู้โชว์ ไม่ว่าจะเป็นตู้กับข้าวพัดลม จักรยานนะครับหม้อหุงข้าวนะครับรางวัลที่ท่านเห็นอย่างนี้นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เขาอยู่ที่บูธ สมโอที่ครับ
รับรองว่าไม่มีการกัก
สมโอทีครับ
ครับ
นะครับ ทางพระคุณเจ้าจะมอบให้เป็นของกำนันให้แก่พี่น้องที่มา
กำลังติดแต่งไหนครับมื้อนี้มีล่ำถวายครับ
ร่วมงาน
พูดสมโอที
นะครับก็เป็นบุญงานเทศมหาชาตินะครับของวัด
ครับ เปิดเลยครับเปิดเลย
สมโอทีค่ะพี่น้อง
เทพศิริของเรา ในปีนี้
นางเอกเนาะก็ต้องพร้อมขาวจ้า
นะครับพระคุณเจ้าก็
มื้อนี้ฟ้าเฮากะถือว่าแกล้งจังปังครับมื้อนี้
นะครับให้ผู้มาร่วมบุญในวันนี้ทุกท่านจงประสบแต่
ผู้ใดว่า
แจกปื้อ
นะครับความเจริญนะครับคิด
แจ้งปื้อ
เพราะว่ามันค่ำแล้วมันก็จะมืด
ประสงค์สิ่งไหนก็ได้
มันมืดแล้วครับ
มันจะแจ้ง
ความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ
มันจะแจ้งไม่ได้เพราะไม่ใช่มันไม่ใช่กลางเวร
ก็พาน้องหนูนะครับคุณหนูคุณน้องนะครับมาเปิดประตูดวง
พี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องฝนเรื่องฟ้านะครับบ่มีครับ
อย่างน้อยที่สุดท่านก็มีของ
เพราะว่าฟ้าแจ้งจากบางแล้วครับ
รางวัลจากทางวัดเป็นสิริมงคลนะครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับแทนได้ผูกข้อมือ
เดี๋ยวเขากิน สมบัติที่แล้วเขาก็ไปกินเขาวนะครับ
ซึ่งพระคุณเจ้าไม่มีเวลาที่จะผูกข้อมือให้ลูกหลาน
ไปกินอันนั้นเด้อร้านนั้นจั่งแซ่บ
อืม
ไอ้กระเพาะปลาร้านนั้นแซ่บแซ่บ
นะครับให้ได้ใช้ศีลได้ทุกคน
หัวไปสิ
ก็ถือว่าท่าน
อยู่ร้านนี้
ฟังท่านนี่บ่หอละข้างนี่บ่
ร้าน ร้านข้างๆนี่แม่นใกล้ๆแถวๆร้านผลไม้
ให้ของชำร่วยติดไม้ติดมือโดย งานสอยดาวของเรานี้นะครับท่านได้แผ่
ไปตัวข้างนอก เอาแล้วก็ไฟตัว
บำเพ็ญ จิตนะครับให้แก่รางวัล ที่ท่านได้ ในค่ำคืนนี้ก็เป็นสิริมงคลแก่ทุกๆคนนะครับ
หมดเนี่ยบ่คลิปมื้อนี้
บ่ทันได้ลงจักคลิปอยู่อ้ายของช่องค่ะ
ใครที่มาแต่หัวค่ำแล้วนะครับก็รีบจับจอง ก่อนที่จะเข้าเวทีหมอลำนะครับท่านก็ลืมแวะมาที่งานชาติงานกาชาดนะครับก็คือรางวัลสอยดาวของ
สวมหัวทีอะพี่น้อง
กิจกรรมทางวัดเพื่อเป็นสิริมงคลได้ถือของติดไม้ติดมือ ถือว่าเป็นของที่เป็นสิริมงคลทางวัดมอบให้ก็แล้วกันนะครับ
ฝั่งนั้นเป็นฝั่งทางเข้าค่ะพี่น้องฝั่ง ขายบัตร
รางวัลเล็กรางวัลน้อยก็อย่าไปว่ากันถือว่าเป็นสิริมงคลที่ท่านได้มาร่วมทำบุญกับทางวัด
คนก็ทันได้ เริ่มเข้ามา มันนั่งประมาณหกโมง
ต้องช่วยกันสิบบาทยี่สิบบาทเนี้ยถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ นะครับค่ำคืนนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ เวทีหมอลำสาวน้อยเพชรเพลงเต็มวงอ้าวสวัสดี
มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับช่องพ่อการชัยสวัสดีครับ
เอ้า
สวัสดีด้วย
ยังก็เหนื่อย
เรียนเชิญนะครับทุกท่านมา
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
เจ้าคือหัวช่องพ่อกันใช่
เดินบริเวณ วัดของเราแล้วนะครับ
อ๋อครับตัวแทนครับ
อ๋
ตัวแทนพ่อการ
กิจกรรม
อ
พ่อการชัยจะทำบุญ
ที่
เออขอบคุณ
อยู่ครับ
ทางวัดมอบ
ครับครับติดตามแกครับ
ค่ะ
มงคลก็คือ
ช่องเชฟ
กิจกรรมสอยดาวนะครับยี่สิบบาทไม่บาทแข่ง
ขอบอกอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
ได้บาทเด้อ
เมื่อกี้ป๋อมแปมก็สวยมากเลยสวยกว่าตัวจริงเลยสวย
ยืนยืนโจ๊กเรียง
เออ
กว่าในนี่ในคลิปอีก
เรา
โอ้ย
ครับ
บ่มีหมอลำแล้วก็
ไอ ภาพลวงตาหรือเปล่าคะ
จริงจริงครับ อันนี้ก็ดูดูดีมากเลย
เออ
ดูดูสุดยอดเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ของเป็นสิริมงคลติดไม้ติดมือให้น้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่
ค่ะพี่น้องแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง